มันเป็นความภาคภูมิใจกับเราที่เราตั้งใจที่จะทำจริงๆ ก็คือฮาวาซาแอสตาแซนทีนนะครับ หลายคนที่สั่งไปทานนะครับแล้วทานอย่างต่อเนื่องเขาเห็นผลได้ แล้วเขาก็มีรอยยิ้มส่งรีวิวกลับมาให้ผมชยามิชัยนะครับ คุณดูนะเขาทานอย่างต่อเนื่องสี่กระปุกด้วยกัน อันนี้คือภาพก่อนทานเป็นแบบนี้ ทานไปสี่กระปุกคุณ แล้วได้มันเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ มันมีความมั่นใจมากๆเลยนะครับ กับการก้าวขาออกจากบ้าน นี่ก็คือหน้าสดนะ มันหายไปแบบนี้เลยอ่ะนี่นี่อีกมุมหนึ่งเห็นไหมครับ นี่คนเดียวกันนะ มันได้ผลแบบนี้ครับ สร้างความมั่นใจกับเขา แล้วมันก็เคยสร้างความดีใจให้กับเรา ผมใส่สารสกัดตัว top ๆของโลกไปแบบเต็มๆเลยนะครับ โดยเฉพาะ astaxanthin ครับ ที่ใส่มาแบบเต็มโดสเลยก็คือ หก มิลลิกรัมด้วยกันนะครับ กินเพียงวันละหนึ่งแคปซูลอย่างต่อเนื่อง หลังอาหารเช้าผมรับรองเลยว่าผลที่เห็นแล้วก็อย่างตัวผมเองนะครับ ก็กล้าการันตีเลยครับว่ามันได้ผลจริงๆนะครับฮาวาซาแอสตาแซนทีนครับ